สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังประกาศชื่อสุดยอดนวัตกรรมเพื่อสังคมไทยจากฝีมือเยาวชนในงาน KMITL Innovative Award คว้ารางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามสิ่งประดิษฐ์จากไอเดียใหม่ๆเน้นการแก้ปัญหาในท้องถิ่นโดยฝีมือเยาวชนไทย กับรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
ทีมจากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาภูมิใจนำเสนอผลงานพวงสตอที่ติดฝักมาจากอุปกรณ์ผสมเกสรดอกสตอ ซึ่งช่วยให้สตอติดฝักมากกว่าวิธีธรรมชาติถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรที่ขายสตอถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาที่ปัจจุบันนี้สตอติดฝักน้อยลง เพราะค้างคาวที่เป็นผู้ผสมหลักตามธรรมชาติลดลง อุปกรณ์นี้จึงเปรียบเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมค้างคาว
ใช่ค่ะ เกสรก็คือเกสรตัวผู้จะเจริญเติบโตก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นเกสรตัวเมีย เพราะว่าแล้วก็เกสรตัวผู้เนี่ยเขาจะร่วงก่อนด้วยค่ะ ค่ะ เราก็เลยต้องผสมข้ามดอกเท่านั้นถึงจะมีการติดฝักเกิดขึ้น เราต้องช่วยเขาอะค่ะ
และอันนี้ก็คือทำเลียนแบบ
พฤติกรรมของค้างคาวค่ะ
ส่วนนี้คือการจำลองหว่านเมล็ดยางพาราด้วยเครื่องจัดวางเมล็ดยางพารา ช่วยให้มีความหนาแน่นและระยะห่างของเมล็ดที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ประหยัดเมล็ดมากกว่าการเทจากกระสอบ เพราะหนาแน่นเกินไปทำให้บางเมล็ดก็ขึ้นไม่ได้
มันจะสามารถประหยัดค่าเมล็ดยางพาราครับ แล้วก็ได้ค่าต้นกล้ายางพารา แล้วก็ค่าจ้างแรงงานคนเนี่ย รวมแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ต่อหนึ่งไร่ครับ
ส่วนนี้คือเครื่องเก็บน้ำยางพาราจากโรงเรียนศึกษานารีวิทยา ช่วยให้ชาวสวนไม่ต้องแบกกระป๋องเก็บยางหนักๆ ป้องกันโรคนิ้วล็อก และยังช่วยให้น้ำยางสะอาดเก็บได้นานขึ้น ช่วยเพิ่มมูลค่ายาง ซึ่งทีมนี้ใช้หลักการดูดยางพาราเช่นเดียวกับเครื่องดูดฝุ่น หนึ่งถังดูดได้ สามสิบ ลิตร หรือประมาณ สิบห้า ไร่ และใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ นอกจากนี้ยังมีทีมที่เข้ารอบมาอีกรวม สิบ ทีม อย่างนวัตกรรมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงอาทิตย์ หรือเครื่องปั่นด้ายที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เอง งานนี้มีรุ่นพี่นักศึกษามหาวิทยาลัยลาดกระบังมาร่วมโชว์ผลงานด้วย อย่างรถอีโคคาร์เน้นใช้พลังงานทดแทน และบ้านลอยน้ำที่ทำร่วมกับมูลนิธิชัยวัฒนา เสาบ้านสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตามปริมาณน้ำท่วมขัง และปรับแบบได้ตามประโยชน์ใช้สอยที่ต้องการ สำหรับการตัดสินคณะกรรมการใช้หลักเกณฑ์ว่าต้องใช้งานได้จริง ผลิตจากวัสดุที่หาง่าย ราคาไม่แพง และสมาชิกในทีมสามารถอธิบายการทำงานได้ด้วยหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์อย่างถูกต้อง สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ คือทีมผลิตเครื่องเก็บยางพารา ตามมาด้วยทีมผลิตเครื่องผสมเกสรดอกสตอ และทีมผลิตเครื่องหว่านเมล็ดยางพารา
แล้วนี่นะคะก็คือหน้าตาแล้วก็ผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ หลังจากที่แข่งขันกันมาทั้งหมด เจ็ดสิบ ทีมค่ะ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะคะ ก็คงไม่สำคัญเท่ากับนวัตกรรมที่เยาวชนไทยคิดขึ้นมา ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์เหมาะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดใช้งานได้จริงในสังคมไทยค่ะ โสธิดาชวิจิตร ข่าวสามมิติรายงาน
ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคจับกุมผู้จำหน่ายของเล่นและอุปกรณ์แฟนซีที่เกี่ยวข้องกับวันฮาโลวีนหลังพบว่ามีส่วนประกอบของสารอันตรายเช่นตะกั่วที่ส่งผลกระทบกับร่างกายเบื้องต้นแจ้งข้อหาผู้จำหน่ายสินค้าไม่ได้มาตรฐานทั้งสามรายโดยมีโทษทั้งจำและปรับ ศาลปกครองกลางตัดสินให้กรุงเทพมหานครผู้ถูกฟ้องฐานละเลยไม่ควบคุมดูแลซานติก้าผับจนเป็นเหตุให้เพลิงไหม้โดยให้ชำระค่าสินไหมทดแทนร้อยละยี่สิบของความเสียหายทั้งหมดให้แก่ผู้เสียหายสิบสองคนพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีภายในสามสิบวันตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา คณะทำงานของกสทช.เริ่มตรวจสอบพฤติกรรมการเสนอราคาของผู้ร่วมประมูลใบอนุญาต สามจี ของบริษัท ดี แท็ก Network และบริษัท Real True Move แล้วว่ามีลักษณะสมยอมราคาหรือไม่และกำหนดการให้ใบอนุญาตในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้อาจถูกเลื่อนออกไป เกิดเหตุคนร้ายใช้ปืนสั้นเป็นอาวุธขู่ให้พนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนเทพกษัตรีถนนรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตหยิบเงินสดในลิ้นชักใส่ถุงผ้าที่เตรียมมาแล้วขับจักรยานยนต์หลบหนีไปรวมเงินที่คนร้ายได้ไป สองล้านเจ็ดแสนบาท ตำรวจควบคุมตัวนายคเชนบุญมาหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้ชุมชนตลาดสะพานใหม่ย่านบางเขนเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วหลังภรรยานายคเชนให้ข้อมูลว่าผู้ต้องหาโวยวายจะเผาบ้านก่อนมีไฟลุกไหม้ นายสว่างนุ่มช่วยบิดานายสามารถที่หายตัวไปพร้อมกับภรรยาไม่ห่วงที่มีข่าวว่าพยานหายตัวไปเนื่องจากพยานที่ชื่อนายไกลได้ให้ปากคำกับตำรวจไว้หมดแล้วและมีการถ่ายภาพวิดีโอไว้ในช่วงที่มีการทำแผนเมื่อวานนี้ด้วย พุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมขบวนแห่ข้าวต้มลูกโยนและขบวนการแสดงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมพื้นบ้านในประเพณีตักบาตรเทโวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วัดพระพุทธฉายอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ข่าวสามมิติคืนนี้ลากันด้วยบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆชาวญี่ปุ่นนับร้อยนะครับแต่งตัวแฟนซีเข้าร่วมเดินพาเหรดฉลองเทศกาลวันฮาโลวีนที่ย่านการค้ากลางกรุงโตเกียวในวันนี้ เด็กๆแต่ละคนทำกิจกรรม Trick or Treat ซึ่งเป็นการละเล่นของเด็กๆที่เล่นกันในวันฮาโลวีนนะครับบรรยากาศของงานก็มีความสนุกสนานอย่างยิ่ง คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ